สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Meh Off กกอกนะคะ โอ้โห มาก็ได้โชคเลยเหรอเนี่ย
ค่ะ
โอ
วิธีการนะคะ
้
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โชคโชค
พอเขาลงมาปุ๊บ หาผ้าผืนใหญ่ๆโยนคลุมเขาแล้วก็ลากผ้าปื๊ดออกไปนอกร้านเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โห
วิธีการจับบ่อน
เป็นประวัตินะคะงูเขียวเข้าร้าน
ว้าว โชคโชคโชคแล้วนะเนี่ย
ถือให้แป๊บนึงได้ไหม
หาผ้าผืนใหญ่ๆไว้เลย เดี๋ยวแม่น้องน้อยจัดการให้
อือหือ
อ้อยอ้อยอย่าเข้าไป
อย่าเข้าไปครับมันจะตื่น
นี่นี่เอาผ้าตรงนี้เนี่ย
หาแถวนี้
ในห้องอ่ะ
อะไรคะ
นี่
มาให้
หนูจะเปิด
มาให้โชคให้ลาบลูกหลานนะคะแล้ว
สีเขียวเนาะ
เขียวอีนี่ขนลุกเลยนี่
ก็ไปนะคะ ลูกหลานกลัวนะคะ
มาให้โชคจริงๆโอ้ยบันโอ้
ให้โชค มาให้โชคให้ลาบนะคะ
หกอ้าวเอาตุ๋ยซื้อแล้ว
คนลุก
หก
สี่สี่หกอ่ะ
หกเก้า
แล้ว
ฮะ
ใหญ่พอหรือเปล่า
ฮะ
หกเก้า
เอาม่านดีกว่า
ให้เขาลงมาก่อน
เอาม่านดีกว่าเออ เออเอาม่านแบไปเลย
โอ้พี่สาวไม่กลัวแล้วนะน่ะ
มาให้โชคให้ลาบแล้วก็ไปนะคะ ลูกหลานกลัว ดูผ้าเยอะแยะหมดเลยค่ะ
ส่งในกลุ่มให้แล้ว
ไว้ให้
ดูเห็นหน้าร้านร้านผ้า
ร้านกรุงเก่าผ้าไทย เยอะแยะมากมาย
เลยกำลังลอยไปนู่นนู่นดึบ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 
เร็วอ้อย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 
<laughs>
ไม่เป็นไรให้เขาลงมา
เออเอาลงมาเลย
เอาแล้วอ้อยมา เร็วเร็วเร็ว
พอเขาตกลงมาปุ๊บเราก็คลุมเขาแล้วก็ลากออกหน้าร้านเลยค่ะ เตรียมพื้นที่ไว้เลย
เดี๋ยวขอโทษครับ จังพุงพี่
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
โอ้เพิ่นจะเกาะแล้วนะ ตกหรือยังน่ะ
ตัวยาวอ่ะ
โอ้ตัวยาว เดี๋ยวเอาผ้าไปลองบ่
ให้เขาเลื้อยลงจากพัดลมก่อนค่ะ
ขนลุกเลยเนาะ
เดี๋ยวเหล็กไปปะทะสายไฟ ให้เขาออกมาข้างนอกก่อนค่ะคุณ นี่ค่ะเขาเลื้อยมาตรงสายไฟสายยาวนะคะ
หมายกระปูนี่เหรอ
เจอคนสวยอย่างนี้เจอคนสวย
งูเข้าบ้านหมายเลขอะไรคะ
เขาถือว่าโชค
ท่านทนายหมายเลขอะไร
สี่สี่หก ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน มาบางทีมันปรับตัวเข้ากับสีของพื้น
พัดลมเหรอคะ
เพราะว่าต้องมองให้ชินตา
โอ้นั่นเองนั่นไงหัวเขาพงกอยู่
ไหนไหนหัวอยู่ไหน
ฝั่งทางนู้นนะคะ
โอ้ปู่เขาคงเห็นแล้วอ่ะ
เออลุงพลบึงกอกอ่ะ
ต้อนรับลุงพลนะนี่มาก่อนแล้ว
เสียงตีน มาเมื่อไหร่อ่ะ
โอเคไหม
กำลังมา
พอดีเลยพี่ โอ้ สุดยอดแล้วนี่ โอ้หล่อแล้วเนี่ย
ปล่อยแล้วอ่ะ
หล่ออีกแล้ว
อย่างนี้
หันมาดูหน่อยพี่ หันมาหน่อย
ใจอะชอบชอบ
เออสุดยอด
จะเล่าให้ฟังนะ เอากระเป๋าเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวรีบไปดูกัน
นี่นี่จะเล่าให้ฟัง
นู่นเนี่ยหมู่บ้านซอยในเปียกอ่ะ
เนี่ยซอยโรงแรมที่โลกออคิดเนี่ยเดี๋ยวคิด
เนี่ย
โอเค
คิดให้ฟังเลย
รอแล้วรอแล้ว
หมื่นหมื่นเก้า
พอดีเลยเป๊ะเป๊ะ
ดูเองครับขอดูเอง
ทำไมฮะ
คูณสองร้อยห้าสิบ สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น
หันมาใหม่ถ่ายรูปใหม่
แต่เอาแค่สองล้านลดไปเลยสองล้านห้าไปเลย
โอเค
จะได้ไหม
ไม่ได้
ถ้านกขายให้คนนอกอ่ะนกได้สี่ล้านเจ็ดแสน
ไม่ได้แล้ว
โอเ
ห้าหมื่น
โอเค
เปล่าว่าไงจะได้ไหม
ค
สีนี้
โอเค โอเค
เอาแค่สองล้านไปดู
ดีมาก จ้ะตัวนี้แหละ
เออเสื้อก็สวย
ก็จะเอาแบบนี้หมดแหละเพราะว่านั่งแถวหน้าไงอืมดอกปีบปะเนี่ย
สวยมาก ใช่ เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้
ชื่ออะ
คุณน้องอยู่ตอนไหนไม่ต้องไปได้ได้
ลายดอกปีบ
ใช่สวย
ไลน์ไป เพราะว่าพรุ่งนี้ยุ่งใช่ไหม
โทรหากัน ของพิษณุโลกค่ะ
โอ้ ดอกปีบนะคะ ลายประจำเมืองพิษณุโลก
เขาเรียกว่าลายอะไรนะ สีม่วงด้วยค่ะ
ดอกปีบ
ผ้าฝ้ายลายดอกปีบ อ่า แล้วก็จะเป็นสีม่วงด้วยนะคะ
อ๋อสีม่วงประจำเหรอคะ
สีประจำอ่า ค่ะ สีม่วงนี่เป็นสีประจำเมืองของพิษณุโลกค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย
อะไรนะคะ
เห็นหรือยังคะ งูของเรานี่
ไม่จริงอะเราสามารถมันก็ลายแต่สีม่วงละลายประจำของ
ไม่ใช่เพราะพรุ่งนี้จะไปงาน น้องน้อยก็จะให้ใส่แบบเหมือนกันเพราะว่าไปงานพรุ่งนี้บังคับใส่สีม่วง
ค่ะค่ะ อันนี้ยังอันนี้แหละ
ครับ
ของแท้เลยค่ะ แล้วพอดีหนูกำลังหาเสื้อให้ไม่รู้ว่า เขาใส่ M หนูเอา M กับ L ไว้ให้ดูสองตัวแต่ว่าสีมันจะไม่ค่อย match กัน สีมันจะไม่ค่อย match กันเท่าไหร่อ่ะพี่ลูกน้อยไปไหนอ่ะ พี่สีมันจะไม่ค่อย match กันเท่าไหร่นะอะไรนะคะ ระหว่างลุงกับป้า
ของป้าเหรอ
ค่ะ ของป้าเขามันจะไม่ค่อย match กันเพราะว่าเขาใส่คนละรอบคอคนละสี
กระโปรงก็ได้
กระโปรงมันก็จะเป็นโปรงดำ กระโปรงดำไม่เอา อันนี้เป็นสี
โอ้เห็นนะคะ พี่น้องน้อยปลูกยาไปนี่นะ
อ๋อ
สำนักงาน
อันนี้เรา
ที่ดินเหรอคะ
เราเอาต้นต้น ทองอุไรอะค่ะมาปลูกตลอดแนวเวลาเขาออกดอกก็จะเหลืองไปอันนี้เขาเพิ่งวายแบบ
อืม สวย
ยาวไปนู่นเลยหน่วยงาน
ก็เป็นระเบียบ
ค่ะ นี่นะคะ หนูก็เลยคิดว่าของแท้นะนี่ เออ สวยดีเนาะ ประดับใส่ก็สวย ดอกอะไรพี่ เบญจมาศหรือเปล่า สีม่วงแล้วสีประจำ พิษณุโลก โอ้ อะไรเขาเรียกว่า เยือนถิ่นสองแคว
สองแคว
ฮะ
สองแคว
อ่านยากเลยเนาะ
แควแควแควหมายถึงแม่น้ำสองสาย
อ๋อต้องถามพี่นวัดนี่
ครับ แคว แควน้อยแควใหญ่ <laughs> แม่น้ำยมแม่น้ำน่านอะไรเงี้ยครับสองแควคือสองแม่น้ำสองสายที่นี่
อ๋อค่ะ
ครับถ้าสี่แควคือนครสวรรค์
อืม
ปิงวังยมน่าน
ค่ะ
เชื่อมสะพานเป็นเจ้าพระยานั้นสิเมืองเมือง
กรุงเก่าผ้าไทย
ครับ
นี่เจ้าของร้าน มีหน้านะคนทำประตูแบบโบราณนะคะ เอฟ ซี เนี่ย ตกแต่งร้านได้สวยมาก เดี๋ยวรอนายช่างใหญ่คุณนายสวนผักนะคะ มาลองเสื้อ ประจำ พิษณุโลกก็เสื้อดอกปีบใช่ไหมพี่
ครับ
อืม พี่นวัดใส่แล้วดูหล่อเลย
ลายลายดอกปีบ
ลายดอกปีบ
ลายดอก ครับ
อืม ค่ะในระหว่างรอก็พา เอฟ ซี ชมนะคะ ชุดสวยๆนะคะ โอ้โห อันนี้ก็สวยนะ นี่ ชุดนี้เดี๋ยวพา เอฟ ซี ชมนะคะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ อันนี้ เหลืองทองนะคะ แปดร้อยนะคะเนี่ย โอ้ อันนี้เหลือง โอ้ ผ้าดีนะเนี่ย เหมือนผ้าไหมเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ อันนี้ก็พันสี่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆก็จะเป็นลายไทยนะคะ นี่ไง โอ้ ละเอียดมากเลยฝีมือนะคะ เหลืองก็มีหลายเหลืองนะคะ สวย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 ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เดี๋ยวคุณแม่ก็จะพา เอฟ ซี เข้าไปชมด้านในนะคะ ในระหว่างรอนายช่างใหญ่คุณนายสวนผักนะคะ <coughs> โอ้ งูหายไปไหนเนาะงูนะคะ โอ้ อันนี้ลูกไม้นะเนี่ย ลูกไม้เบอร์ แอล อ๋อ เป็นสีนี้นะคะ แบบนี้ก็โอเคอยู่นะนี่ โอ้ สีม่วงแบบนี้นะคะ เป็นลูกไม้แบบนี้ก็มีนะคะ ก็แล้วแต่ใครชอบนะ โอ้โห มีระบายด้วย อันนี้ราคาเท่าไหร่นะเนี่ย มีหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ม่วงเบอร์ แอล นะคะ ม่วงแบบนี้ก็มีตัว เอส นะคะ ก็มีนะคะ แต่เขาก็นี่แหละนะคะ เป็นลายประจำก็คือลายดอกปีบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูด้วย โอ้โห มีหลายรูปแบบมากเลยนะคะ เนี่ย สวยนะ เดี๋ยวรอ ป้าสวนผักมากับนายช่างใหญ่มานะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนมาเลือก ว่าจะใส่ไซส์ไหนได้บ้างนะคะ ก็มาที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ มีครบหมดเลยนะคะ ผ้าไทยมีทั้งกางเกงกระโปรงผ้าถุงชุดนะคะ แบบสำเร็จก็มีนะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวรอ เอ่อ นายช่างใหญ่คุณนายสวนผักมาเดี๋ยวรอดูอีกรอบนะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ